สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 14 มีนาคม 2025 หุ้นสหรัฐพุ่งแรงทำสถิติสูงสุดวันดีที่สุดของปี 2025 โดยมี Nvidia และ Palantir นำการปรับตัวของหุ้นเทคโนโลยี ดัชนีหลักยังคงลดลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 4 โดย Investopedia และสำนักข่าวบารอนเผยแพร่วันที่ 14 มีนาคม 2025 เวลา 18:13 น.ตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน หุ้นสหรัฐปิดปรับตัวขึ้นอย่างมากในวันศุกร์เพียงหนึ่งวันหลังจากที่ S&P 500 ตกลงเข้าสู่ภาวะปรับฐานเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2023 ท่ามกลางความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับผลกระทบจากนโยบายของทำเนียบขาวภายใต้ประธานาธิบดีทรัมป์และมุมมองต่อเศรษฐกิจสหรัฐ S&P 500 และ NASDAQ Composite ซึ่งเน้นหุ้นเทคโนโลยีดีดตัวขึ้น 2.1% และ 2.6% ตามลำดับ ขณะที่ดาวโจนส์ Industrial Average ปรับเพิ่ม 1.7%นับเป็นผลงานรายวันที่ดีที่สุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนสำหรับดัชนีหลักที่เพิ่งเจอกับการร่วงอย่างหนักในวันพฤหัสบดี อย่างไรก็ตามแม้ว่าตลาดจะฟื้นตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในวันศุกร์ดัชนีหลักทั้งหมดยังปิดสัปดาห์ในแดนลบเนื่องจากการเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีทรัมป์ในการกำหนดภาษีนำเข้าสินค้าทำให้เกิดความกังวลว่าเงินเฟ้ออาจกลับมาเร่งตัวขึ้น และการเติบโตทางเศรษฐกิจอาจชะลอตัว S&P 500 และ NASDAQ Composite ปรับลด 2.3% และ 2.4% ตามลำดับในสัปดาห์นี้ ถือเป็นการลดลงติดต่อกัน 4 สัปดาห์ ขณะที่ดาวโจนส์ลดลง 3.1%ซึ่งเป็นผลงานรายสัปดาห์ที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ 2 ปี ช่วงเช้าวันศุกร์หุ้นเคยชะลอตัวจากจุดสูงสุดระหว่างวันเล็กน้อย หลังการเปิดเผยข้อมูลความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่จับตากันใกล้ชิดออกมาต่ำกว่าคาดการณ์โดยแตะระดับต่ำสุดตั้งแต่ปลายปี 2022 และคาดการณ์เงินเฟ้อปรับตัวขึ้น ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมหาวิทยาลัยมิชิแกนลดลง 11%จากเดือนกุมภาพันธ์ และลดลง 27%จากปีก่อน ในด้านหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีรายใหญ่ของโลกปรับตัวขึ้นทั่วหน้าในวันศุกร์โดยมีผู้นำเป็นผู้ผลิตชิป AI อย่าง Nvidia ที่พุ่งขึ้นกว่า 5%ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ซึ่งสูญเสียมูลค่าไปกว่าครึ่งหนึ่งนับตั้งแต่ทำจุดสูงสุดในเดือนธันวาคม ปรับเพิ่มขึ้นเกือบ 4%ขณะที่ Meta Platform เพิ่มขึ้น 3%ส่วน Apple Microsoft Amazon Alphabet และ Broadcom ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกัน ในกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีอื่นที่น่าสนใจบริษัทซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลพาลันเทียและแพลตฟอร์มด้านการตลาดแอปลัฟวิน ซึ่งทั้งสองเป็นที่ชื่นชอบของนักลงทุน AI แต่ถูกเทขายหนักในช่วงขาลงรอบล่าสุดต่างเพิ่มขึ้นราว 8%ผู้ผลิตชิปหน่วยความจำไมครอน และผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ซูเปอร์ไมโครคอมพิวเตอร์ปรับเพิ่ม 6%และ 8%ตามลำดับขณะที่ แวนเอ็ก เซมิคอนดักเตอร์ ETF ขยับขึ้นกว่า 3% Strategy ซึ่งเดิมชื่อ MicroStrategy และถือครองบิตคอยน์จำนวนมากเป็นอันดับต้นๆของโลกพุ่งขึ้น 13%หลังจากมูลค่าของสกุลเงินดิจิทัลดีดตัวกลับมาอีกครั้ง โดย Coinbase Global และ Robinhood Market ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโต และการเทรดหุ้นตามลำดับก็เพิ่มขึ้น 3%และ 9% บิตคอยน์ซื้อขายล่าสุดที่ราว 84,300 ดอลลาร์ หลังจากร่วงลงต่ำกว่า 80,000 ดอลลาร์ในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ราคาทองคำล่วงหน้าไต่ขึ้นเล็กน้อยแต่ 1,995 ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังจากทะลุ 3,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกในช่วงกลางดึกขณะที่ราคาน้ำมันเวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตซึ่งเป็นมาตรฐานน้ำมันดิบของสหรัฐเพิ่มขึ้น 1%สู่ระดับ 67.20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปี ซึ่งลดลงต่อเนื่องในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะความกังวลด้านเศรษฐกิจอยู่ที่ 4.32%ในช่วงล่าสุดสูงขึ้นจากระดับ 4.28%เมื่อวันก่อนหน้า และเคยอยู่ต่ำกว่า 4.20%เมื่อต้นสัปดาห์นี้ อัตราผลตอบแทนดังกล่าว มีอิทธิพลต่อภาระดอกเบี้ยในเงินกู้ประเภทต่างๆ เช่นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย นี่คือหุ้นที่เคลื่อนไหวมากที่สุดใน S&P 500 เมื่อวันศุกร์ หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง อันตาบิวตี้พุ่งขึ้น 13.7%ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดในกลุ่ม S&P 500 วันศุกร์หลังจากผู้ค้าปลีกเครื่องสำอางรายนี้ รายงานกำไรต่อหุ้นยอดขายสุทธิ และยอดขายสาขาเดิมในไตรมาสเทศกาลวันหยุดที่สูงกว่าคาด CEO เคเชียสตีนแมน ซึ่งเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่ต้นปี 2025 ระบุว่าปีงบประมาณที่จะถึงจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในขณะที่บริษัทซึ่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ความงามและดูแลร่างกายเตรียมลงทุนเพื่อการเติบโตและปรับปรุงประสิทธิภาพของธุรกิจ Crown Castle ซึ่งเป็นกองทรัสต์ด้านอสังหาริมทรัพย์ REIT ที่เน้นโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารได้ตกลงขายธุรกิจไฟเบอร์ออปติกให้แก่กองทุน EQT Active Core Infrastructure และบริษัทเซโยกรุ๊ปโฮลดิ้งมูลค่ารวม 8.5 พันล้านดอลลาร์ โดยบริษัทตั้งใจจะนำเงินที่ได้จากธุรกรรมดังกล่าวมาลดหนี้ และเริ่มโครงการซื้อหุ้นคืนทำให้หุ้นของ Crown Castle พุ่งขึ้น 10.4% หุ้นของบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่พาลันเทียเทคโนโลยีปรับขึ้น 8.3%หลังจาก CEO อเล็กคาประกาศความร่วมมือครั้งใหม่กับสตาร์ทอัพที่ผลิตด้านการป้องกันประเทศ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงแห่งชาติในการเสริมสร้างฐานอุตสาหกรรมภายในประเทศ โดยมีบริษัท Archer Aviation ผู้ผลิตอากาศยานขึ้นลงแนวดิ่งและเซลรอนที่พัฒนาระบบเดินเรืออัตโนมัติทางทะเลเตรียมใช้งานซอฟต์แวร์ AI ของ พาลันเทีย หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แอบบอตแลบอราทอรี่ร่วง 2.4%ถือเป็นการปรับลงมากที่สุดในกลุ่ม S&P 500 วันศุกร์หลังผู้พิพากษารัฐมิสซูรีอนุมัติคำร้องให้มีการพิจารณาคดีความรับผิดชอบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อีกครั้งในข้อกล่าวหาว่าบริษัทปกปิดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นของสูตรนมสำหรับทารกคลอดก่อนกำหนด อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์จาก Bank of America ยังคงคำแนะนำซื้อต่อหุ้นของแอบบอตระบุว่าการตัดสินเปิดทางให้ดำเนินกระบวนการทางกฎหมายเพิ่มเติมได้ แต่ยังไม่ได้ยกเลิกคำตัดสินเดิม หุ้นของบริษัทชีวเภสัชภัณฑ์บริสตอลไมเยอร์สควิปปรับลดลง 2.1%ย้อนกลับการเพิ่มขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์ หลังจากบริษัทประกาศแผนเข้าซื้อ 270 Bio ซึ่งเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีบำบัดเซลล์มะเร็งมูลค่า 286 ล้านดอลลาร์ ทั้งสองบริษัทร่วมมือกันมาก่อนหน้านี้ในการพัฒนาวิธีรักษาโรคมัลติเพลไมอีโลมาซึ่งเป็นมะเร็งในเซลล์เม็ดเลือด โครเกอร์ผู้ประกอบการร้านขายของชำแบบดั้งเดิมที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐประกาศปลดพนักงานจำนวนหนึ่ง รวมถึงที่บริษัทลูกด้านการวิเคราะห์ผู้บริโภคชื่อ 4.51 อีกด้วย CEO ของโครเกอร์ได้ลาออกเมื่อต้นเดือนท่ามกลางการตรวจสอบเรื่องพฤติกรรมส่วนตัว และนักวิเคราะห์คาดว่าการจ้างผู้บริหารที่เคยอยู่กับวอลมาร์ทอาจช่วยให้โครเกอร์แข่งขันได้ดีขึ้นกับยักษ์ค้าปลีกรายใหญ่อย่างวอลมาร์ทหุ้นโครเกอร์ลดลง 1.5% ในวันศุกร์ หุ้นรูบริกพุ่งขึ้นหลังยอดขายแบบสมัครสมาชิกพุ่งแรง หุ้นของรูบริกปรับตัวขึ้นแรงในวันศุกร์หลังจากบริษัทรักษาความปลอดภัยไซเบอร์รายนี้ประกาศผลประกอบการและแนวโน้มที่สูงเกินคาด โดยได้แรงหนุนหลักจากยอดขายแบบสมัครสมาชิกที่พุ่งพรวด บริษัทรายงานผลขาดทุนสุทธิแบบปรับปรุงในไตรมาสที่ 4 ของปีงบประมาณ 2025 เท่ากับ 0.18 ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งนักวิเคราะห์ที่สำรวจโดย Visible Alpha คาดไว้ว่าจะขาดทุน 0.39 ดอลลาร์ต่อหุ้นรายได้เติบโต 47%เมื่อเทียบกับปีก่อนมาอยู่ที่ 258.1 ล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงเกินคาดเช่นกัน รายได้จากการสมัครสมาชิกพุ่งขึ้น 54%สู่ 243.7 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ยอดรายได้ประจำปีแบบสมัครสมาชิกอยู่ที่ 1.09 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 39% ณ วันที่ 31 มกราคม รูบริกมีลูกค้า 2,246 รายที่มียอดรายได้ประจำปีแบบสมัครสมาชิกเกิน 100,000 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 29% สำหรับทั้งปีบริษัทคาดว่าผลขาดทุนสุทธิแบบปรับปรุงจะอยู่ระหว่าง 1.13 ถึง 1.23 ดอลลาร์ต่อหุ้น โดยมีรายได้ระหว่าง 1.15 พันล้านดอลลาร์ถึง 1.16 พันล้านดอลลาร์เทียบกับที่ Visible Alpha คาดไว้ว่าจะขาดทุน 1.25 ดอลลาร์ และรายได้ 1.10 พันล้านดอลลาร์ หุ้นรูบริกพุ่งขึ้น 28%ในช่วงบ่ายวันศุกร์และเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา ควรกังวลแค่ไหนเรื่องเศรษฐกิจถดถอย การเทขายหุ้นอย่างหนักในสัปดาห์นี้อาจทำให้คนพูดถึงโอกาสเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยอีกครั้ง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นในเร็ววันอย่างแน่นอน การเกิดเศรษฐกิจถดถอยเต็มรูปแบบอาจเป็นไปได้ และมีความเป็นไปได้มากขึ้นหลังสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะหากการใช้จ่ายของผู้บริโภคในสหรัฐที่ระมัดระวังมากขึ้นลดลงอย่างรวดเร็วจนทำให้นายจ้างต้องปลดคนงาน แต่ในขณะนี้นักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์ตลาดหลายรายมองว่ามีแนวโน้มมากกว่าที่จะเห็นการเติบโตที่อ่อนแรงแทนที่จะมีการเติบโตเต็มกำลัง เศรษฐกิจสหรัฐอาจขยายตัวในอัตราที่ไม่สูงมาก ซึ่งแม้ไม่ใช่ข่าวดี แต่ก็ยังไม่ถึงกับเป็นสัญญาณตื่นตระหนก เราคาดว่าเศรษฐกิจจะไม่เข้าสู่ภาวะถดถอย นักเศรษฐศาสตร์ของเวลฟาโกเขียนไว้ในรายงานวิจัย โดยชี้ถึง ปัจจัยพื้นฐานที่ยังแข็งแกร่ง เช่นสถานะทางการเงินที่ยังดีของครัวเรือน ซึ่งสามารถเป็นกันชนป้องกันได้ อย่างไรก็ดีพวกเขายังชี้ว่าเศรษฐกิจได้ชะลอตัวลงบ้างในช่วงต้นปี 2025 ผนวกกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาษีนำเข้า และการปลดคนงานของรัฐบาลกลางที่อาจสร้างผลกระทบตามมา ควรรับมืออย่างไรกับการเทขายหุ้น ตลาดหุ้นยังไม่ฟื้นตัวกลับมาจากการรูดลงวันจันทร์ การเทขายหุ้นเทคโนโลยีได้ฉุดให้ NASDAQ Composite ร่วงลงมากกว่า 3% จากจุดสูงสุดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ขณะที่ S&P 500 เข้าสู่ภาวะปรับฐานในวันพฤหัสบดี ซึ่งหมายถึงการร่วงลงกว่า 10%จากจุดสูงสุดล่าสุด การดิ่งลงอย่างมากของตลาดหุ้นคือ สูตรคลาสสิกที่ทำให้คนมีฐานะร่ำรวยชะลอการใช้จ่าย ซึ่งเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนการบริโภคในครัวเรือน ตามมุมมองของโจ บรูซูเอลัส นักเศรษฐศาสตร์ประจำสำนักงานบัญชี RSM US ความมั่งคั่งจากการถือครองหุ้นที่เพิ่มขึ้นทำให้ครัวเรือนที่มีรายได้สูงรู้สึกมั่งคั่ง จึงใช้จ่ายมากขึ้น ซึ่งช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ในทางกลับกันเมื่อหุ้นร่วงลงครัวเรือนกลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มลดการใช้จ่ายลงในไตรมาสนี้อย่างไรก็ดีเศรษฐกิจสหรัฐยังมีศักยภาพรองรับภาวะชะลอตัวได้ระดับหนึ่งโดยไม่ลื่นไถลเข้าสู่การหดตัวรุนแรง ความกังวลเกี่ยวกับการเติบโตในตอนนี้ดูจะเกินจริงไปบ้าง บรูซูเอลัสระบุผมมองว่าที่เราเห็นอยู่เป็นการชะลอตัวของวัฏจักรธุรกิจปลายรอบแบบปกติ เขาคาดว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวที่อัตราปีละ 1.5% ในไตรมาสนี้ ซึ่งอ่อนแรงลงจากการเติบโตราว 2.5% หรือมากกว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แต่ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจโดยเขาอ้างว่าสหรัฐเคยมีตัวเลขการเติบโตติดลบในช่วงต้นปี 2022 แต่ก็ยังฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งหลังจากนั้น ภาษีนำเข้าอาจทำให้โอกาสถดถอยเพิ่มขึ้น ขณะนี้เศรษฐกิจยังเผชิญความเสี่ยงในเดือนหน้าด้วย เมื่อประธานาธิบดีทรัมป์พิจารณาว่าจะใช้นโยบายกำหนดภาษีกับแคนาดาและเม็กซิโกรวมถึงสินค้าจากหลายประเทศทั่วโลกหรือไม่ ถ้ามีการกำหนดภาษีนำเข้าเพิ่มเติมเราอาจต้องกลับมาประเมินแนวโน้มการเติบโตและการบริโภคใหม่ บรูซูเอลัสกล่าวพร้อมเสริมว่า การรอคอยนี่แหละที่ยากที่สุด ด้านรัฐมนตรีว่าการการคลังสกอตต์เบสเซนให้สัมภาษณ์กับ CNBC เมื่อวันพฤหัสบดีว่าตนไม่ได้กังวลกับความผันผวนในระยะ 3 สัปดาห์เท่าไหร่ โดยระบุว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจจริงในระยะยาว สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ S&P Global Rating ระบุผ่านนักเศรษฐศาสตร์ประจำสหรัฐและแคนาดาอย่างซัตยัมพันเดว่ามีโอกาส 25% ที่สหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยภายใน 1 ปี เนื่องจากความไม่แน่นอนต่างๆ เริ่มส่งผลลบ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากการช็อคฝั่งอุปทานของภาษีนำเข้าอัตราการเติบโตของผู้อพยพที่ชะลอตัว และการจำกัดการจ้างงานภาครัฐ อาจทำให้เกิดวงจรผลกระทบเชิงลบที่ยาวนาน พันเดเขียนไว้ในบันทึกวิจัย รายงานการจ้างงานล่าสุดของสหรัฐระบุว่ามีนายจ้างจ้างงานเพิ่ม 151,000 ตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์ โดยอัตราว่างงานยังคงต่ำที่ 4.1% แต่บรรดานักวิเคราะห์และนักลงทุนเริ่มละเลยข้อมูลที่มองว่าล้าสมัย และให้ความสนใจกับความเป็นไปได้ที่ตัวเลขจะทรุดตัวลงในอนาคต ปัญหาการใช้จ่ายที่ชะลอตัวอาจเป็นประเด็นจริง ในการสำรวจหลายครั้งผู้บริโภคระบุว่าพวกเขาเริ่มมองอนาคตในเชิงลบน้อยลงบริษัทรายใหญ่ตั้งแต่ American Eagle Outfitters ไปจนถึง Delta Air Lines ต่างเตือนถึงแรงส่งด้านการใช้จ่ายที่ลดหลัง CEO บริษัทต่างๆที่เคยเชื่อมั่นหลังการชนะเลือกตั้งของทรัมป์โดยคาดหวังการลงทุนในภาคธุรกิจอย่างคึกคักก็เริ่มคลายความเชื่อมั่นลงเช่นกัน ในการสำรวจรายไตรมาสของ Business Roundtable พบว่าค่าดัชนีแนวโน้มทางเศรษฐกิจของ CEO ลดลงเหลือระดับ 84 เทียบกับที่เคยพุ่งขึ้นเป็น 91 ภายหลังทรัมป์ชนะเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน ผลการสำรวจบ่งชี้ว่าสมาชิกของเราระมัดระวังมากขึ้นในช่วง 6 เดือนข้างหน้า แต่ก็ยังเห็นโอกาสในการกระตุ้นการเติบโต ตามคำกล่าวของชักรอบบิน CEO ของ Cisco และประธาน Business Roundtable ขณะที่การสำรวจนักเศรษฐศาสตร์ของสมาคมธนาคารอเมริกันก็บ่งชี้ถึงความเสี่ยงขาลงที่เพิ่มขึ้น แต่ยังคาดการณ์ว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศจะเติบโตราว 2.1%ในปี 2025 และ 2026 โดยให้โอกาส 30%ที่จะเกิดภาวะถดถอยในปีนี้และปีหน้า มุมมองรวมที่คาดว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจจะยังคงเป็นบวก และโอกาสเกิดเศรษฐกิจถดถอยต่ำคือการตั้งสมมุติฐานว่าภาษีนำเข้าชุดใหม่จะไม่ถูกคงไว้ตลอดปี 2025 ลุคทิลลีหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของธนาคาร M&T ในบัฟฟาโล นิวยอร์ก และประธานคณะกรรมการที่ปรึกษานักเศรษฐศาสตร์ของสมาคม ธนาคารอเมริกันระบุ ยิ่งภาษีนำเข้าค้างอยู่นานความเสี่ยงของภาวะถดถอยก็ยิ่งสูงขึ้น สิ่งที่คาดหวังจากงานประชุม GPU ของ Nvidia ในสัปดาห์หน้า Nvidia เตรียมจัดงานประชุมเทคโนโลยี GPU GTC ตลอดสัปดาห์ที่เมืองซานโฮเซรัฐแคลิฟอร์เนียเริ่มวันจันทร์ โดยมีหัวข้อบรรยายจาก CEO เจนเซนฮวงในวันอังคาร นักลงทุนและนักวิเคราะห์คาดหวังการอัปเดตเกี่ยวกับชิปปัญญาประดิษฐ์รุ่นล่าสุดของบริษัท รวมถึงการเปิดตัวที่จะมาถึงตลอดจนพัฒนาการด้านเกมและหุ่นยนต์ คาดว่า Nvidia จะเปิดตัวตระกูลชิป Blackwell Ultra GB 300 ซึ่งนักวิเคราะห์จากดอยแบงก์ระบุว่าน่าจะมีความจุหน่วยความจำเพิ่มขึ้นกว่า 50%และมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าชุด Blackwell รุ่นก่อนหน้าอย่างมาก โดยประเด็นที่จับตามองคือช่วงเวลาที่จะเปิดตัว GB 300 เต็มรูปแบบโดยก่อนหน้านี้ Nvidia เคยเผชิญความล่าช้าในการผลิตชิป Blackwell ให้ถึงระดับการผลิตเต็มกำลัง Nvidia อาจเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชิป Rubin ซึ่งเป็นชิปรุ่นต่อจาก Blackwell และคาดว่าจะเปิดตัวในปี 2026 รวมถึงหน่วยประมวลผลเวราและแพลตฟอร์ม Rubin Vera นอกจากนี้นักวิเคราะห์คาดว่าอาจมีการเผยข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรุ่นที่อยู่ไกลกว่า Rubin อีกด้วย งาน GTC จัดขึ้นท่ามกลางสภาพที่หุ้นของ Nvidia ปรับลดลง 10%ในปี 2025 ซึ่งนักวิเคราะห์จาก Bank of America มองว่าราคาปัจจุบันถือว่ามีความน่าสนใจ ก่อนถึงงานประชุมดังกล่าว โดยนักวิเคราะห์ยังคงคำแนะนำซื้อ และให้ราคาเป้าหมาย 200 ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ย 177 ดอลลาร์ที่สำรวจโดยนักวิเคราะห์ของ Visible Alpha หุ้น Nvidia ปรับเพิ่มขึ้น 5%มาอยู่ที่ราว 122 ดอลลาร์ในช่วงบ่ายวันศุกร์ หุ้นลีออโต้ร่วงหลังคาดการรายได้ต่ำกว่าคาด หุ้นของลีออโต้ที่จดทะเบียนในตลาดสหรัฐ ปรับลงในวันศุกร์หลังผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนคาดการยอดขายไตรมาสแรกต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาด บริษัทระบุว่าคาดการรายได้รวมจะอยู่ระหว่าง 23.4 พันล้านหยวน ประมาณ 3.2 พันล้านดอลลาร์ ถึง 24.7 พันล้านหยวนลดลง 8.7%ถึง 3.5%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งต่ำกว่าที่ Visible Alpha คาดไว้ที่ 33.5 พันล้านหยวน ในไตรมาสที่ 4 ลีออโต้รายงานผลกำไรสุทธิแบบปรับปรุง 10.04 หยวนต่อหุ้น ประมาณ 1.38 ดอลลาร์ ลดลงจาก 11.46 หยวนในช่วงเดียวกันของปีก่อน รายได้รวมเพิ่มขึ้น 6.1%เป็น 44.3 พันล้านหยวนเทียบกับปีก่อนหน้า ลีออโต้ต้องแข่งขันกับผู้ผลิตรถ EV ในจีนรายอื่นๆ เช่น NIO BYD และ XPeng รวมถึง Tesla ของอีลอน มัสก์ โดยการแข่งขันด้านราคาระหว่างค่ายรถ EV ในจีนได้กดดันผลกำไรตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ ขณะเดียวกันเทสลาอยู่ระหว่างพิจารณาผลิตและจำหน่ายรุ่นราคาถูกกว่าของโมเดล Y SUV ในจีนเริ่มตั้งแต่ปีหน้าตามรายงานของรอยเตอร์เพื่อแก้ปัญหาการสูญเสียส่วนแบ่งตลาดในประเทศจีน หุ้นลีออโต้ลดลง 3%ในช่วงซื้อขายล่าสุด และสูญเสียมูลค่าไปราว1ใน 4 ในช่วงปีที่ผ่านมา Crown Castle พุ่งขึ้นหลังขายธุรกิจไฟเบอร์ หุ้นของ Crown Castle ปรับพุ่งขึ้นในวันศุกร์หลังจากบริษัทผู้ให้บริการเสาสัญญาณโทรคมนาคม และโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารรายนี้ขายธุรกิจไฟเบอร์ออปติกให้แก่กองทุน EQT Active Core Infrastructure และ Zayo Group Holding รวมเป็นมูลค่า 8.5 พันล้านดอลลาร์ ในดีลนี้ EQT จะได้ส่วนงาน Small Cell ขณะที่ Zayo จะได้ธุรกิจ Fiber Solution โดยคาดว่าการซื้อขายจะเสร็จสิ้นในช่วงครึ่งแรกของปี 2026 Crown Castle ระบุว่าจะนำเงินที่ได้มาชำระหนี้เดิมและสนับสนุนการซื้อหุ้นคืนที่วางแผนไว้เพื่อรักษาอันดับความน่าเชื่อถือระดับลงทุน โดยคาดว่ามูลค่าโครงการซื้อหุ้นคืนจะประมาณ 3.0 พันล้านดอลลาร์ ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากบริษัทประกาศการทบทวนเชิงกลยุทธ์และการดำเนินงานของธุรกิจไฟเบอร์ในเดือนธันวาคม 2023 โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ผู้ถือหุ้น พร้อมกับการประกาศขาย Crown Castle รายงานผลขาดทุนต่อหุ้นที่ 10.97 ดอลลาร์ในไตรมาส 4 ซึ่งนักวิเคราะห์ของ Visible Alpha คาดว่าจะเป็นกำไรขณะที่รายได้ 1.65 พันล้านดอลลาร์สอดคล้องตามคาดการณ์นอกจากนี้บริษัทยังเตรียมหั่นเงินปันผลรายปีลงเหลือ 4.25 ดอลลาร์ต่อหุ้นในไตรมาสที่ 2 จากเดิม 6.26 ดอลลาร์ต่อหุ้น และจะพิจารณาปรับอีกครั้งหลังการขายธุรกิจไฟเบอร์เสร็จสิ้น หุ้น Crown Castle เพิ่มขึ้น 10%ในช่วงซื้อขายล่าสุด และเป็นหนึ่งในหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมากที่สุดในกลุ่ม S&P 500 วันนี้ หุ้นเพโลตอนพุ่งหลังนักวิเคราะห์มองเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ หุ้นของเพโลตอนดีดตัวขึ้นวันศุกร์หลังจากนักวิเคราะห์จาก Canaccord Genuity ปรับเพิ่มคำแนะนำเป็น ซื้อ จากถือ นักวิเคราะห์ระบุในบันทึกเมื่อวันพฤหัสบดีว่าบริษัทคือ ผู้นำที่ชัดเจนในอุตสาหกรรมฟิตเนสแบบเชื่อมต่อ มีฐานสมาชิกที่ภักดี กว่า 6 ล้านคน และยังคงราคาเป้าหมายไว้ที่ 10 ดอลลาร์เทียบกับราคาเป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์จาก Visible Alpha ที่ 10.59 ดอลลาร์ หุ้นเพโลตอนอยู่ที่ 6.74 ดอลลาร์ปรับขึ้น 11%ในช่วงซื้อขายล่าสุด โดยหุ้นเพิ่มขึ้นกว่า 50%ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา แต่สูญเสียมูลค่าราว 1 ใน 4 ของปี 2025 ท่ามกลางภาวะยากลำบากในตลาดโดยรวม การปรับคำแนะนำเชิงบวกนี้เกิดขึ้นหลังจากเพโลตอนรายงานผลประกอบการรายไตรมาสที่ดีกว่าคาดในเดือนที่แล้ว แม้ว่ารายได้จะลดลงจากปีก่อนก็ตาม โดยในตอนนั้นผู้ผลิตจักรยานฟิตเนสระบุว่ายังมีเส้นทางที่ต้องเร่งให้ถึงเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนและทำกำไร เพโลตอนไม่เคยมีกำไรสุทธิเป็นบวกนับตั้งแต่ปี 2021 ตามข้อมูลของ Visible Alpha อย่างไรก็ดีนักวิเคราะห์ของ Canaccord Genuity มองว่าบริษัท อยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญในการดำเนินธุรกิจ ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูงจากระดับราคาหุ้นปัจจุบัน หุ้นเซมเทคพุ่งหลังผู้ผลิตชิปกลับมามีกำไร หุ้นของเซมเทคพุ่งขึ้น 17%ในวันศุกร์หลังจากบริษัทผู้ผลิตชิปรายนี้รายงานตัวเลขกำไร และยอดขายสุทธิที่ดีกว่าคาดอีกทั้งกระแสเงินสดจากการดำเนินงานยังเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว เซมเทคพลิกกลับมามีกำไรสุทธิแบบปรับปรุง 0.40 ดอลลาร์ต่อหุ้นในไตรมาสที่ 4 ของปีงบประมาณ 2025 จากที่เคยขาดทุน 0.06 ดอลลาร์ต่อหุ้นในปีก่อนนักวิเคราะห์ที่สำรวจโดย Visible Alpha คาดไว้ว่าจะมีกำไร 0.31 ดอลลาร์ต่อหุ้นขณะที่ยอดขายสุทธิเติบโต 30%เมื่อเทียบกับปีก่อนมาที่ 251 ล้าน ดอลลาร์ซึ่งสูงเกินคาดเช่นกัน กระแสเงินสดจากการดำเนินงานอยู่ที่ 33.5 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 141%จากปีก่อนขณะที่ทั้งปี 2025 อยู่ที่ 58 ล้านดอลลาร์เทียบกับการลดลง 93.9 ล้านดอลลาร์ในปี 2024 CFO มาร์คลินระบุว่าการพุ่งขึ้นครั้งนี้สะท้อน จุดเปลี่ยนเชิงบวกของธุรกิจเรา และคาดว่าจะได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกจากดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงตามการลดหนี้ CEO ฮองโฮชี้ว่าเซมเทคมีพัฒนาการที่ดีขึ้นต่อเนื่องในแต่ละไตรมาสทั้งในแง่ยอดขายสุทธิอัตรากำไรขั้นต้นอัตรากำไรจากการดำเนินงานและกำไรต่อหุ้น บริษัทยังคาดการณ์ว่ากำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงในไตรมาสถัดไปมีค่ากลางที่ 0.37 ดอลลาร์ และยอดขายสุทธิที่ 250 ล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่คาดไว้ แม้ว่าจะปรับขึ้นแรงในวันนี้แต่หุ้นเซมเทคยังลดลงราว 40%นับตั้งแต่ต้นปี 2025 หุ้น DocuSign พุ่งหลังแพลตฟอร์ม AI เติบโตเร็ว หุ้นของ DocuSign ปรับตัวขึ้นอย่างมากในช่วงเช้าวันศุกร์หลังผู้ให้บริการระบบเซ็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์รายนี้ รายงานผลประกอบการไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณ 2025 ที่ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ เมื่อวันพฤหัสบดี DocuSign รายงานกำไรสุทธิแบบปรับปรุง 0.86 ดอลลาร์ต่อหุ้นสูงกว่าคาดการณ์ 1 เซนต์ โดยมีรายได้ 776.25 ล้านดอลลาร์มากกว่าที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha ประเมินไว้ราว 15 ล้านดอลลาร์ทั้งนี้ในไตรมาสเดียวกันของปีก่อน DocuSign มีกำไรสุทธิแบบปรับปรุง 0.76 ดอลลาร์ต่อหุ้น และรายได้ 712.39 ล้านดอลลาร์ CEO อลันไทเกเซนระบุว่าบริษัทได้รับการตอบรับอย่างรวดเร็วจากลูกค้า ต่อแพลตฟอร์มบริหารจัดการเอกสารอัจฉริยะที่ใช้ AI ซึ่งเปิดตัวเมื่อปีก่อนโดย DocuSign เปิดตัวผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเมื่อเดือนเมษายนระบุว่าจะช่วยให้ลูกค้าประหยัดเวลา และค่าใช้จ่ายผ่านการสร้างจัดการและวิเคราะห์สัญญาได้อย่างมีประสิทธิภาพ DocuSign คาดการรายได้ไตรมาสแรกที่ 745-749 ล้านดอลลาร์ และทั้งปีที่ 3.13-3.14 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้เล็กน้อย อย่างไรก็ดีตัวเลข billing รายไตรมาสที่คาดไว้ 741 751 ล้านดอลลาร์ และทั้งปีที่ 3.3 ถึง 3.35 พันล้านดอลลาร์กลับเป็นไปตามหรือสูงกว่าที่ประเมินไว้ หุ้นบริษัทเทคโนโลยีรายนี้พุ่งขึ้นกว่า 15%ในเช้าวันศุกร์ และปรับตัวเพิ่มขึ้นราว 50%ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา หุ้นอันตาบิวตี้ดีดตัวขึ้นหลังผลประกอบการแข็งแกร่ง หุ้นของอันตาบิวตี้พุ่งขึ้นตั้งแต่เช้าวันศุกร์หลังจากผู้ค้าปลีกเครื่องสำอางรายนี้ รายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ที่ดีกว่าคาด อันตาบิวตี้มีกำไรต่อหุ้น 8.46 ดอลลาร์จากยอดขายสุทธิ 3.49 พันล้านดอลลาร์สูงกว่าที่ Visible Alpha คาดไว้ที่ 7.13 ดอลลาร์ และ 3.46 พันล้านดอลลาร์ตามลำดับขณะที่ยอดขายสาขาเดิมเพิ่มขึ้น 1.5%สูงกว่าที่คาดไว้ว่าจะเพิ่มเพียง 0.8% อย่างไรก็ตามบริษัทคาดการณ์ว่าปี 2025 กำไรต่อหุ้นจะอยู่ในช่วง 22.50 ถึง 22.90 ดอลลาร์ยอดขายสุทธิ 11.5 ถึง 11.6 พันล้านดอลลาร์ และยอดขายสาขาเดิมอยู่ระหว่างทรงตัวถึงเพิ่มขึ้น 1%ทั้งหมดนี้ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ CEO เคเชียสตีนแมน ซึ่งเข้ารับตำแหน่งแทนเดฟคิมเบลที่เกษียณไปเมื่อเดือนมกราคมระบุว่าปีงบประมาณที่จะถึงคือ ปีแห่งจุดเปลี่ยน เพราะบริษัทวางแผนลงทุนเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตและปรับปรุงประสิทธิภาพของธุรกิจ หุ้นอันตาบิวตี้ปรับขึ้นเกือบ 8%ในช่วงซื้อขายล่าสุดแม้จะฟื้นขึ้นในวันนี้ แต่ตั้งแต่ต้นปี 2025 หุ้นยังคงลดลงราว 23%ทำไมราคาทองคำพุ่งทำสถิติสูงสุดในสัปดาห์นี้ ราคาทองคำล่วงหน้าปรับตัวเกิน 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรกจากความวิตกเกี่ยวกับสงครามการค้า และการเติบโตทางเศรษฐกิจสหรัฐที่ทำให้นักลงทุนแห่เข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย ราคาทองคำพุ่งแตะ 3,016 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงเช้าวันศุกร์ซึ่งเทียบเท่ากับการเพิ่มขึ้นเกือบ 4%ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ขณะที่ก่อนการ rebound ในวันศุกร์ S&P 500 กำลังมุ่งหน้าสู่สัปดาห์ที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ 2 ปี และแม้ว่าทองจะลดช่วงบวกลงเล็กน้อยหลังตลาดหุ้นฟื้นตัวในวันศุกร์แต่ก็ยังอยู่ในระดับสูง สาเหตุที่ทองปรับตัวขึ้นในสัปดาห์นี้เหมือนกับสาเหตุที่หุ้นปรับลง นักลงทุนนั้นกังวลว่าการใช้นโยบายภาษีนำเข้าที่คาดเดาได้ยากของประธานาธิบดีทรัมป์อาจทำให้ต้นทุนของธุรกิจและผู้บริโภคสูงขึ้น และฉุดให้เศรษฐกิจเติบโตช้าลง นอกจากนี้ยังเกิดความกังวลว่าสหรัฐอาจเข้าสู่ภาวะสแตกเฟลชันซึ่งเป็นภาวะที่เงินเฟ้อสูง และการเติบโตทางเศรษฐกิจอ่อนแรงพร้อมๆกัน โดยในสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนสูงทองคำและพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมักได้รับความสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทองคำถูกมองว่าเป็นตัวเก็บรักษามูลค่าที่น่าเชื่อถือ จึงเป็นทางเลือกป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อและการร่วงลงของสินทรัพย์อื่นๆ ช่วงที่มีความกังวลสูงทองก็มักจะปรับตัวขึ้น เช่นช่วงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ปัจจัยอีกด้านหนึ่งคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งร่วงลงอย่างมากในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา เพราะกระแสเงินไหลเข้าพันธบัตรเพื่อความปลอดภัย เมื่อความต้องการพันธบัตรมากขึ้นราคาพันธบัตรก็สูงขึ้น และส่งผลให้อัตราผลตอบแทนลดลง ขณะที่ทองคำไม่มีดอกเบี้ยในตัวเองการลดลงของผลตอบแทนพันธบัตรจึงทำให้พันธบัตรน่าถือน้อยลงเมื่อเทียบกับทอง และเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดันราคาทองให้ขึ้นต่อไป S&P 500 NASDAQ กำลังมุ่งหน้าสู่การลดลงเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกัน S&P 500 กำลังมุ่งหน้าสู่การสูญเสียประจำสัปดาห์ที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2023 เมื่อเข้าสู่วันซื้อขายสุดท้ายของสัปดาห์ ดัชนีตลาดหลักนี้ร่วงลง 4.3%ในสัปดาห์นี้ หลังจากตกเข้าสู่ภาวะปรับฐานเมื่อวันพฤหัสบดี และมีแนวโน้มจะปิดตลาดติดลบติดต่อกัน 4 สัปดาห์ NASDAQ Composite ก็อยู่ระหว่างการลดลง 4 สัปดาห์ติดต่อกันเช่นกัน โดยในสัปดาห์นี้ร่วงถึง 4.9%ถือเป็นการลดลงรายสัปดาห์ที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว ดาวโจนส์ลดลง 4.6%ในสัปดาห์นี้ หากปิดในระดับดังกล่าวจริงจะเป็นสัปดาห์ที่แย่ที่สุดตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2022 นับตั้งแต่ต้นปี 2025 NASDAQ สูญเสียมูลค่าไป 10.4%จากที่เคยได้รับแรงหนุนจากความคึกคักในหุ้น AI ขณะที่ S&P 500 และดาวโจนส์ลดลง 6.1%และ 4.1%ตามลำดับ ระดับแนวรับที่ต้องจับตาใน S&P 500 หลังดัชนีรูดลงสู่ภาวะปรับฐาน S&P 500 รูดลงสู่ภาวะปรับฐานในวันพฤหัสบดีท่ามกลางความกังวลว่ามาตรการของรัฐบาลทรัมป์โดยเฉพาะด้านภาษีนำเข้าอาจฉุดรั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจและดันเงินเฟ้อกลับมาสูงขึ้น หลังจากที่ S&P 500 ทำจุดสูงสุดใหม่เมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนดัชนีก็ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วจนเข้าลักษณะ Wyckoff Spring ซึ่งเป็นสัญญาณทางกราฟบ่งชี้ถึงจุดสูงสุดก่อนขั้นตอนการปรับลงของราคา ในความเป็นจริงดัชนีร่วงลงอย่างต่อเนื่องทะลุแนวค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วันระหว่างทางสู่ภาวะปรับฐาน ขณะที่ดัชนี RSI Relative Strength Index ยืนยันแนวโน้มขาลง โดยมีค่าส่งสัญญาณต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายน 2022 อย่างไรก็ดีการที่ RSI เข้าถึงเขตขายมากเกินไปอาจทำให้เกิดการดีดตัวขึ้นได้เช่นกัน นักลงทุนจึงควรจับตาแนวรับสำคัญของ S&P 500 ราว 5,400 และ 5,265 จุดขณะเดียวกันก็เฝ้าดูแนวต้านหลักบริเวณ 5,770 และ 6,010 จุด S&P 500 และ NASDAQ ร่วง 6 ใน 7 สัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ว่าหุ้นจะปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงในวันศุกร์แต่นับเป็นอีกสัปดาห์ที่ดัชนีหลักปิดลบท่ามกลางความกังวลด้านการเมืองและเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น S&P 500 และ NASDAQ Composite ลดลง 2.3%และ 2.4%ตามลำดับในสัปดาห์นี้ถือเป็นการร่วงลง 4 สัปดาห์ติดต่อกัน และเป็นการลดลงใน 6 สัปดาห์จากทั้งหมด 7 สัปดาห์ด้วย S&P 500 ซึ่งเพิ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนสูญเสียมูลค่าไป 7.6%ในช่วง 7 สัปดาห์ที่ซบเซาขณะที่ NASDAQ ดิ่งลง 11%ในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนดาวโจนส์ลดลง 3.1%ในสัปดาห์นี้ ถือเป็นการลดลงรายสัปดาห์ที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่เดือนมีนาคม 2023 และลดลงใน 4 จาก 6 สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ดาวโจนส์ติดลบแล้วในปีนี้ ดาวโจนส์สูญเสีย 2.5%นับตั้งแต่ต้นปี 2025 ขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ ลดลง 4.1%และ 8.1%ตามลำดับในช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ